สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชม คลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ ผม จะพามาดู ดอกลำโพง ที่ราคาไม่สูงแต่มีคุณภาพดีเขาออกมานานแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้คือ kane อินทนนท์18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว ถ้าจะเทียบกับโอบอ้อมน่าจะเทียบได้กับโกโบรินะครับโกโบริ ราคาใกล้เคียงกันนะครับราคาจับต้องได้ก็คือ ราคาที่ ไม่เกิน 3,000 นะครับไม่เกิน 3,000 นะครับ ตัวนี้ ผมชอบตัวนี้เพราะว่าอะไรครับโครงล่างเขานี่ครับนี่โครงหล่อเนี่ย เขาใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็แข็งแกร่งเสียงนี่นุ่มนวลนะครับ เสียงนี่นุ่มนวลตัวที่ออกมาใหม่ๆก็ ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอายุ มากกว่าเพื่อนอายุมากหน่อยนะครับอินทนนท์ตัวนี้ ถ้าจะเทียบ นะครับ โกโบรินี่เทียบได้นะครับแต่ตัวใหม่ๆอย่างทัมนี่ ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมตัวหนึ่งของ kane นะครับ kane ไอ ค่าย kane เนี่ย จริงๆแล้วตัวใหม่ๆเขาก็ ยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ก็ จะมีมาดีหน่อยก็เป็นอินทนนท์นะ เป็นอินทนนท์5 นิ้วตัวนี้4 นิ้วนะครับ ตัว5 นิ้ว ก็จะมาดีหน่อยแต่ว่าโครงล่างเนี่ยเขาบางกว่านี้นะครับ แต่ ถ้าเกิดความแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าตัวนี้โอเคกว่านะครับ ราคาเขาก็ไม่สูงมากนะครับ ประมาณ ผมซื้อมา 2,900 นะครับ 2,900 ราคาวิ่งอยู่ที่ 2,900 ถึงถ้าเกิดบวกค่าขนส่งแล้วก็ประมาณ 3,200 นะ หรือ ถ้าท่านชอบ4 นิ้วนะแต่ถ้า ท่านชอบ5 นิ้วก็เล่นอินทนนท์ตัวใหม่ตัว5 นิ้วไว้5 นิ้ว อันนี้คือไว้5 นิ้ว4 นิ้วนะครับไว้4 นิ้ว ไว้4 นิ้วที่ให้พลังเสียง ดุดันนะครับดุดัน เพราะว่าดูจากโครงร่างเขา มาดูที่กายภาพเขาที่ผมว่ามันน่าเล่นได้ก็คือกรวยกระดาษเขาเนี่ยครับเป็นลอนๆเนี่ย หน้าลอน นะครับเพราะว่าการกระจายเสียงมันดีกว่าหน้าเรียบ แล้วก็ขอบเขาเนี่ยครับเนี่ยนะครับขอบ เขาจะมี3ชั้นนะครับ3ชั้น ซึ่งมัน รองรับการสั่นสะเทือนนะครับการสั่นสะเทือนได้ดี นะ ผมไม่ได้อวยนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ขายด้วยนะครับ ผมเอาของราคาถูกมาแนะนำเฉยๆว่า ถ้าเราเล่นเครื่องเสียงใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีเงินมากนะครับ ที่จะไปซื้อ ดอกลำโพง 7,000 ถึง 15,000 หรือ 20,000 เนี่ย นะครับ เพราะว่าถ้าคนเล่นเครื่องเสียงใหม่ๆ จะมาตายที่ดอกลำโพงตายที่ตรงไหน สมมติว่าเราเล่น <laughs> เรามีเงินไม่เยอะนะครับมีเงิน หลักหมื่นหลักแสนเนี่ย ไม่ถึง500,000เนี่ยมีเงิน500,000ลงมาเนี่ย มันมาตายที่ดอกลำโพงเพราะอะไร เพราะว่าสมมติว่าเราเล่น เครื่องเสียงข้างละ8ลูกนะครับซับเบสข้างละ8ลูก2ข้างก็16ลูกนะท่านลองคิดดู ถ้าท่านเล่น ลูกละ 7,000 หรือลูกละหมื่น 16 ลูกก็เท่าไหร่แล้ว 160,000 แล้วใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเกิดท่านลดค่าใช้จ่ายลงมาเหลือลูกละ 3,000 เห็นไหมครับ มันต่างกัน6 38นะครับ 3 1 เป็น 3 เป็น 4ก็ตก 40,000 กว่าบาทเห็นไหมครับ 48,000 บาท เนี่ย แต่ถ้าท่านจะไป ใช้ ทำซะเลยมันก็ได้อยู่แต่ว่าจะไปอัดหนักมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาอีกระดับหนึ่ง นะครับ อีกระดับหนึ่งราคามันใกล้เคียงกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ของถูกจริง นะครับถ้าเป็นของไทยแท้ๆก็คือโอบอ้อมเนี่ย ก็เราก็น่าจะใช้ โกโบรินะครับโกโบริ ไว้คอย4นิ้วนะครับ แต่ถ้าท่านชอบ5นิ้วราคาไม่สูงก็ Maximizer เนี่ยก็จะถ้าเป็นค่ายคันนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละอินทนนท์5ไว้5นะครับ แต่ ถ้าจะวัดกันจริงๆก็สู้ Maximizer ไม่ได้นะครับ Maximizer 5 นิ้วเนี่ย ท่านจะเล่น ถ้า 4,000 กว่าก็แม่เหล็ก 2 ชั้น ถ้า 3,000 กว่าก็เป็นแม่เหล็ก 1 ชั้น ราคาไม่ต่างจากนี่มากนะครับ แต่โครงนะครับ ดูที่โครง ดูที่โครงกับกรวยนะครับ อันนี้ได้กรวยลึกนะครับ ได้กรวยลึก kane ที่ออกมาตัวหลังนี่กรวยไม่ลึกอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นตัว อินทนนท์5 นิ้วเนี่ยกรวยตื้นกว่านี้นะครับ อินทนนท์4 นิ้วเนี่ย ผมว่าเสียงเขานุ่มแล้วก็พุ่งนะครับ นุ่มแล้วก็พุ่ง กายภาพก็สวยมากเลย นะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มันใหญ่นะ ชอบตรงนี้มันใหญ่ แข็งแรงทนทานนะครับ มีผลนะครับ มีผลต่อการรองรับการสั่นสะเทือนของกรวยนะครับ เนี่ยกรวยเนี่ยแข็งนะครับ แข็งมาก 3 ชั้น นะครับ คุณลักษณ์คุณสมบัติของเขานะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือ รองรับ power นี่สำคัญจริงๆนะครับ 700 ถึง 1,400 วัตต์นะครับ 700 วัตต์เนี่ยเห็นไหมครับ อินทนนท์เนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องใช้ power ที่มีกำลังขับ 1,000 วัตต์ขึ้น 2,000 วัตต์ที่มันมีราคาแพงๆนะฮะ ท่านใช้ power 500 วัตต์ ก็ขับได้นะครับตัวนี้ คือ กำลังขับเขาอยู่ที่ 700 วัตต์ถึง 1,400 วัตต์นะครับ เนี่ยรองรับได้ แล้วก็ให้เสียงดีด้วย ผมใช้ power amp 500 วัตต์เนี่ย ขับนี้ได้สบาย นะขับนี้ได้สบาย นี่คือคุณสมบัติ ที่แนะนำว่า ดอกลำโพงที่มีคุณภาพ ใช้วัตต์ต่ำนะครับ ไม่ต้องใช้วัตต์สูง นะครับ 700 ถึง 1,400 วัตต์นะครับ ความไวและความดังเขานะครับ บวกลบที่ 95 นะครับ 95 นี่มาตรฐานหู นะครับ มาตรฐานหูคนนะครับ ไม่ทำลายหูนะครับ ย่านความถี่โอเคไหมครับ40 นะครับ ตั้งแต่ 40 ถึง 2,500 นะครับ ย่านความถี่ดอกซับเบสเนี่ยมาตรฐานมันอยู่ที่ 75 ถึง 95 นะครับ นี่คือมาตรฐานเสียงนุ่มนวลนะครับ 75 80 81 หรือ 92 ประมาณนี้นะครับ หรือ ถ้าเกิดใครจะเปิด เป็นเครื่องไฟก็ 120 ได้สบายสบายนะครับ เครื่องไฟ ถ้าเป็นดนตรีนะครับ ดนตรีสดก็ จะอยู่ที่ 81 นะครับ 81 นะครับ ไว้คอยเขา 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว ผมว่า ถ้าเป็นดอก 18 นิ้วนะครับ ถ้าคนที่ชอบเสียงนุ่มนวลไม่ต้องแต่งมากก็ไว้คอย 5 นิ้ว ถ้า คนที่ชอบ มี power กำลังดีอัดได้เนี่ยก็4นิ้วก็โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับ ไว้คอย4นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาใส่ เซตนะครับ เซต4x4นะครับเซต 4x4 ที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ซึ่งไม่ต้อง ต้นทุนไม่สูงนะครับต้นทุนไม่สูงเน้นรากหญ้าต้นทุนไม่สูงนะครับถ้าใครต้นทุนสูงก็ไปเล่น5นิ้วนะครับไว้คอย5นิ้ว นะครับแต่ถ้าเล่นไว้คอย4นิ้วนะครับ เล่นตัวเก่าตัวนี้จะดีกว่าเล่น ของที่นำเข้ามาแล้วก็มีขอบตื้นๆนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับใน kane ตัวนี้นะครับ ของเจ๊วรรณลักษณ์นะครับ ก็ เป็นขอบอลูมิเนียมนะครับ ดูดีสวยงามนะครับ ก็ มาแนะนำนะครับพี่น้องชาวรากหญ้าที่ ไม่ต้องการ สูญเสียนะครับลงทุนสูงกับ ดอกลำโพงนะครับแต่ถ้าท่านมีทุนไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะครับเล่นของดีไปเลยนะครับ เล่นของแพงไปเลย18 125ไปเลย นะครับหรือ21นิ้วไปนะครับเพิ่มอีกนิดหน่อย นะครับแต่ถ้า 3,000 ก็เล่นตัวนี้นะครับ จะเป็น8ดอก16ดอก24ดอกก็ลดต้นทุนได้เป็นแสนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม